สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำโบโลน่าผัดวุ้นเส้นค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้พี่การได้วุ้นเส้นมาเป็นวุ้นเส้นจากผักนะคะ เป็นผักโมโร เลยะ แต่ของเพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยวันนี้พี่การใช้2ห่อก็ประมาณสัก40กรัมนะคะ แล้วก็จะผัดด้วยโบโลน่าพริกของเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ1ห่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ ว่างๆเพื่อนๆก็จะได้ไปลองทำดูนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีวุ้นเส้นนะคะ แช่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ 2ห่อเล็กๆนะคะ โมโลน่าพริกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่1ลูกนะคะ แต่พี่การเอาเม็ดออก หอมใหญ่นะคะ1ลูกใหญ่ค่ะ ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแครอทค่ะ แครอทก็ประมาณสัก100กรัมนะคะ เราก็ซอยให้เป็นเส้นๆ กะหล่ำปีนะคะ ประมาณสัก100กรัมนะคะหั่นชิ้นใหญ่ๆ วันนี้พี่การใช้ไข่ไก่4ฟองค่ะ แล้วก็เราจะใส่พริกไทยป่นตามือด้วยสัก1ช้อนโต๊ะนะ ต่อมาค่ะ เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมก็สับก็ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนี่เราจะใส่สักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ เขาจะออกหวานๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงและวัตถุดิบของเราก็ครบเรียบร้อยแล้ว จะเสียเวลาอยู่ใหญ่ เราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสัก 2-3 ช้อนโต๊ะเนาะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมที่เราสับไว้เมื่อครู่ลงผัดได้เลยค่ะ อันนี้เราจะผัดกระเทียมนะคะ ให้สุกหอมก่อนค่ะ อันนี้จะใช้ไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนก่อนนะ เดี๋ยวกระเทียมไหม้ วันนี้พี่การใช้เป็นกระทะเทฟลอนค่ะ จะได้ไม่ติดนะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกระเทียมเหลืองอ่อนๆ เราก็ใส่โบโลน่าพริกของเราลงผัดให้สุกหอมก่อนค่ะ โบโลน่าพริกของเราเนี่ยรสชาติ เรามีพริกอยู่ด้วยเนาะ รสชาติก็จะเข้มข้นยิ่งขึ้น เสร็จแล้วเราก็ใส่แครอทลงผัดก่อน เพราะว่าแครอทเนี่ยเขาจะสุกยาก แล้วก็ตามด้วยนะคะ ไข่ไก่ของเรานะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่การใส่วุ้นเส้นแล้วก็จะเร่งไฟ อันนี้เราต้องผัด แยกส่วนก่อน แล้วเราก็จัดการใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ วุ้นเส้นผักอันนี้เส้นเขาจะหนาๆใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แต่ในครัวของเพื่อนๆมียี่ห้อไหนก็ใส่ได้หมดค่ะ เติมน้ำสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ตามด้วยน้ำมันหอยนะ แล้วก็ใส่นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็อย่าลืมไม่ได้ก็คือพริกไทยตามมือของเราเนี่ยค่ะ ไม่ได้สปอนเซอร์หรอกนะคะ แต่หอมค่ะ ใส่แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไป อันนี้เราก็จัดการคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันก่อน เดี๋ยวเราก็ตะล่อม เครื่องปรุงต่างๆนะคะ วัตถุดิบต่างๆ ลงตะล่อมลงผัดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวให้เขานุ่มๆสักนิดนึง เซ็ตตัวสักนิดสักหน่อย เสร็จแล้วเราก็เอา ใส่กะหล่ำปีค่ะ หอมใหญ่ มะเขือเทศ ขั้นตอนนี้เราก็จัดการผัดเลยค่ะ เร่งไฟสักนิดสักหน่อย เราต้องผัดเส้นให้นุ่มก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นไงคะ น่าทานนะคะ โอ้โห นี่กินได้ทั้งบ้านเนี่ย เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ปิดเตาค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่จะทานเป็นกับข้าวหรือทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองอร่อยสุดฟินค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ โบโลน่าผัดวุ้นเส้นของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ